ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดิฉันจะพาทำน้ำยาล้างจานนะคะดิฉันสั่งชุดใหญ่มานะคะทำชุดใหญ่ ยี่สิบ ลิตรค่ะฉันก็เอาภาชนะไปตั้งไฟก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ประมาณ สี่ ลิตรนะคะ แล้วก็เอาส่วนผสม เอ็น เจ็ดสิบ คือสารทำความสะอาดนะคะ เทลงไปในภาชนะที่เราตั้งไฟที่อุณหภูมิไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ปานกลางนะคะ แล้วก็เอา แอล เอ เอส ห้าสิบ เทลงไปผสมเข้ากันนะคะ เทลงไปค่ะ มันจะเป็นสารขจับคราบนะคะ แล้วก็จะมีผงข้นก็คือสารปรับความชื้นนะคะ ก็คือเททุกอย่างที่เขาให้มาเป็นชุดนะคะ รวมรวมกันเข้าไปนะคะ ซึ่งภาชนะที่ดิฉันใช้นี่จะเป็น เป็นไอเป็นชามสแตนเลสเนาะชามใหญ่นะ บรรจุน้ำได้ประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ฉันเอาไปตั้งตรงแก๊สนะคะ แล้วก็เปิดไฟปานกลางนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่สี่ลิตร แล้วก็เอาสารเคมีที่เราได้มาที่เขาให้มาเป็นชุดนะคะ เทผสมเข้ากันนะคะ เทผสมเข้ากันเลย แล้วไฟ